วันจันทร์ที่ 29 ธันวาคม 2568 เวลา 19 นาฬิกา นายบรรจง โฆษิตจิรนันท์ นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด พร้อมด้วย คณะผู้บริหารเทศบาล สมาชิกสภาเทศบาล ปลัดเทศบาล หัวหน้าส่วนการบริหาร ผู้บริหารสถานศึกษา คณะครู นักเรียน ประชาชน และเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้อง ร่วมชมและให้กำลังใจผู้เข้าแข่งขันวงโหวด ประเภทมัธยมศึกษาตอนปลายหรือเทียบเท่า ครั้งที่ 5 ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี กิจกรรมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ 2569 โดยมีนายชัชวาลย์ เบญจสิริวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานในพิธีมอบรางวัล ซึ่งรางวัลชนะเลิศได้แก่ วงโหวดเมืองแสนล้านช้าง โรงเรียนพนมไพรวิทยาคาร รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 วงโหวดช่ออินทนิลถิ่นสาเกต โรงเรียนเทศบาลวัดสะทอง และรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 วงโหวดแสนคำ โรงเรียนภูเขียว การประกวดในครั้งนี้ได้รับเกียรติจากคุณครูสลา คุณวุฒิ คุณครูสุรินทร์ เมธานี คุณครูเรืองยศ พิมพ์ทอง เป็นกรรมการตัดสินการประกวดในครั้งนี้ ณ เวทีกลางลานสาเกตนคร สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ร้อยเอ็ด